รู้ไหมว่าหนังที่ดีต้องเป็นยังไง ต้องบู๊เลยไหม หรือว่าหลอน น่ากลัว หรือว่าจะเป็น โรแมนติก
ดูหนังเรื่องไรดีอะ
ถ้าไม่รู้จะดูเรื่องอะไร ก็ไปดูหนังคุณภาพดีในโรง IMAX ด้วยแอปกรุงศรีไง สะดวก เร็ว ง่ายเวอร์ เพราะไม่ว่าจะเป็นประกัน ธุรกรรม บิล และพร้อมกับโปรโมชั่นอีกมากมายที่จ่ายได้ด้วยแอปกรุงศรีง่ายไหม
ง่าย
พร้อมกับระบบ IMAX และประสบการณ์ที่ทุกท่านต้องมาลอง รับชมภาพยนตร์ให้สนุกนะครับ ใช้ชีวิตง่ายๆ สไตล์กรุงศรี